วันนี้พรรคเพื่อไทยมีการออกมาแถลงข่าวประจำสัปดาห์นะคะ ช่วงหนึ่งคุณขัตติยาสวัสดิผลก็ออกมาระบุว่ากังวลว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่กำลังมีการยื่นร่างกันเนี่ยจะกลายเป็นฉบับแกงส้มต้มประชาชนนี่ใช้ชื่อนี้นะบอกว่ารายละเอียดพอไปดูแล้วไม่ยึดโยงกับประชาชน
อืม ค่ะ
จึงร้องขอให้ถอนร่างดังกล่าวออกมาพิจารณากันใหม่ ส่วนพรรคภูมิใจไทยเนี่ยบอกว่าถ้าจะสานต่อหรือว่าทำนโยบายเหมือนกับเพื่อไทย
อืม
ก็ไม่ติดเป็นภูมิใจเคลมก็ได้ค่ะ
โอ้โฮค่ะ
คุณขัตติยาสวัสดิผล สสบัญชีรายชื่อและรองโฆษกพรรคเพื่อไทยแถลงข่าวนะคะ ทั้งเรื่องของข้อตกลงระหว่างพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทย MOA ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คุณเดียบอกว่า MOA เนี่ยระบุเอาไว้ถึงตัวละครทั้งครม.พรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชน แต่สิ่งที่ออกมาจากปากของนายกอนุทิน กลับไม่มีการเตรียมร่างของครม.อีกทั้งยังเปิดทางให้พรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่น สามารถเห็นเป็นอย่างอื่นได้รวมถึงประเด็นที่บอกว่าไม่สามารถคุยกับวุฒิสมาชิกได้ให้มาเห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องนี้ทำให้พรรคเพื่อไทยมีความกังวลว่าการได้มาซึ่งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสร.อาจจะไม่ยึดโยงกับประชาชนจริงๆ คุณเดียยังระบุอีกนะคะว่าการแถลงนโยบายของนายกทำให้เข้าใจได้ว่าร่างที่จะผ่านการเห็นชอบของสภาอาจจะมีเพียงแค่ร่างเดียวก็คือร่างของพรรคภูมิใจไทยซึ่งถ้าเป็นร่างของภูมิใจไทยพอไปดูในเนื้อหาเนี่ยมองว่าไม่มีประชาชนอยู่ในสมการน่าจะหมายถึงเรื่องของที่มาสสร
อืมค่ะ
ที่เลือกกันมาแล้วก็เป็นสภาเลือกเป็นหลักนะเรื่องนี้จึงอยากขอเรียกร้องให้ทางภูมิใจไทยและพรรคประชาชนถอนร่างดังกล่าวเสนอไปยังรัฐสภาเนี่ยเอากลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งและตกลงกันว่าจะเลือกแนวทางใดให้ได้มาซึ่งสสร.คุณเดียยังบอกนะคะว่าพรรคประชาชนเนี่ยมีอำนาจต่อรองกับพรรคเสียงข้างน้อยก็ต้องต่อรองในเรื่องนี้ให้ชัดเจนเพราะไม่อย่างนั้นก็จะถูกครหาว่าอ้างเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเป็นนโยบายในการหาเสียงเท่านั้นเองส่วนพรรคภูมิใจไทยก็ควรจะไว้หน้าพรรคผู้ให้กำเนิดรัฐบาลบ้างอย่าทำอะไรที่ทำให้พรรคประชาชนดูออกว่าท่านกำลังเดินหน้าไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งใช้ชื่อว่าแกงส้มต้มประชาชนอันนี้เพื่อไทยเขาตั้งให้นะแล้วก็บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ก็ค่อยลุ้นเอาทีหลังค่ะ
พรรคส้มพรรคน้ำเงินนะคะ ท่านอย่าทำเหมือนว่าพวกท่านแยกกันเดินค่ะ โดยเฉพาะพรรคประชาชนเองที่ท่านเชื่อเหลือเกินว่าท่านมีอำนาจต่อรองกับรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้ ดังนั้นค่ะท่านเองพรรคประชาชนควรจะต้องต่อรองเรื่องนี้ให้เป็นที่ประจักษ์ค่ะ ไม่งั้นท่านเองนะคะก็จะถูกครหาได้ว่าอ้างเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเพื่อเป็นนโยบายในการหาเสียงเท่านั้น ส่วนพรรคภูมิใจไทยเองค่ะ ท่านก็ควรจะไว้หน้าพรรคผู้ให้กำเนิดรัฐบาลบ้างนะคะ อย่าทำอะไรที่ทำให้ประชาชนเขาดูออกค่ะว่าท่านกำลังเดินหน้าไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับแกงส้มต้มประชาชน ส่วนจะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ก็ค่อยไปลุ้นเอาทีหลังนะคะ
อื กำลังเผชิญความไม่แน่นอนรอบด้าน
ส่วนเรื่องของนโยบายของพรรคภูมิใจไทยที่แถลงต่อรัฐสภาก่อนหน้านี้นะคะ บอกว่าทางรองโฆษกพรรคเพื่อไทยบอกเป็นเรื่องที่น่ายินดี กรณีที่พรรคภูมิใจไทยเข้ามาสานต่อนโยบายของพรรคเพื่อไทย อย่างการยืดอายุโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วง 20 บาทตลอดสายออกไปอีก 2 เดือน ซึ่งโครงการนี้ใช้งบประมาณไม่มาก ถ้าให้ดีอยากให้ต่ออายุโครงการนี้ไปอีก 1 ปีเลยก็ได้ เพราะว่าโครงการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายก็ครอบคลุมทุกเส้นทาง โดยก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยก็เดินหน้าไปแล้วกว่า 90% ส่วนนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ นโยบายนี้รัฐบาลไทยรักไทย พลังประชาชนจนมาถึงพรรคเพื่อไทย ได้วางรากฐานเรื่องนี้เอาไว้อย่างดีอยู่แล้ว เช่นเดียวกันกับการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐให้กับประเทศจีน ก็ทราบมาว่ารัฐมนตรีท่านสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้สานต่อจากงานนี้ โดยจากทางด้านคุณพิชัยนริธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในสมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ซึ่งก็ได้เจรจาไว้กับทางจีนทั้งหมดแล้ว ก็มองว่าถ้ารัฐมนตรีสุภจีเข้ามาสานต่องานนี้จริงๆก็จะดีมาก ส่วนนโยบายหวยเกษียณที่ประชาชนจำนวนมากกำลังรอคอย เป็นนโยบายที่จูงใจให้ประชาชนได้ออมเงิน ก็มองว่าโครงการแบบนี้ก็แทบจะไม่มีใครที่จะเสียประโยชน์เลย แต่ว่าเห็นทางภูมิใจไทยเองเนี่ยเขาอาจจะออกเป็นแคมเปญชื่อใหม่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าช่วยเรื่องของการออมเงินให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนกัน
อืม
โดยคุณขัตติยาบอกว่าสิ่งที่อยากจะบอกกับรัฐบาลภูมิใจไทยก็คือ ท่านไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะถูกครหาเป็นภูมิใจเคม เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเองในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ขอเพียงรัฐบาลชุดนี้ทำงานอย่างตรงไปตรงมาและตรงปก สานต่อโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนก็พอค่ะ
ซึ่งดิฉันอยากบอกกับรัฐบาล ภูมิใจไทยนะคะว่าท่านไม่จำเป็นต้องกังวลใจค่ะว่าจะถูกครหาว่าเป็นภูมิใจเคลมนะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วค่ะประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเองในการเลือกตั้งครั้งต่อไปขอเพียงให้รัฐบาลชุดนี้ค่ะทำงานอย่างตรงไปตรงมาและตรงปกค่ะและก็เดินหน้าสานต่อโครงการที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนค่ะ และทั้งหมดนี้ที่ดิฉันกล่าวมานะคะคือจุดยืนและข้อเรียกร้องจากพรรคเพื่อไทยค่ะเราขอให้รัฐบาลนะคะและพรรคร่วมรัฐบาลค่ะตระหนักว่าประชาธิปไตยและผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนผลประโยชน์ทางการเมืองเสมอ
นอกจากนั้นยังมีการตั้งข้อสังเกตถึงท่าทีของนายกเรื่องของการทำประชามติยกเลิก MOU ทั้ง2ฉบับนะคะ เพราะมองว่าเป็นการผลักภาระทางการเมืองให้กับประชาชน ทั้งที่ฝ่ายบริหารสามารถตัดสินใจยกเลิกได้เอง ก็มองว่าการทำประชามติที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความสับสน ส่งผลถึงพันธะระหว่างประเทศ การยกเลิกโดยใช้เหตุผลเชิงอารมณ์ อาจทำให้ประเทศไทยขาดความน่าเชื่อถือบนเวทีโลก และสิ่งที่น่ากังวลอีกอย่าง ก็คือรัฐบาลของคุณอนุทิน ที่ดูเหมือนจะหวังผลความนิยมทางการเมือง มากกว่ามองเห็นผลประโยชน์ของประเทศชาติในระยะยาวด้วย พรรคเพื่อไทยจึงขอเรียกร้องให้คุณศรีหศักดิ์พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวง ออกมาแสดงจุดยืนว่าคิดเห็นอย่างไรต่อประเด็นดังกล่าว หากรัฐบาลมีแนวคิดจะยกเลิกก็ขอให้ท่านออกมาชี้แจง จะเดินหน้าแก้ไขความขัดแย้งเกี่ยวกับเขตแดนไทยกัมพูชาอย่างไรต่อไป เพราะเรื่องนี้ถือเป็นผลประโยชน์และก็อธิปไตยของชาติ การปักปันเขตแดนไม่สามารถทำด้วยอารมณ์หรือว่ากระแสสังคมค่ะ